สวัสดีครับ ผมธีรภัทร เชื้อนกขุ้ม อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า ทุกวันนี้พลาสติกถือเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเรามาก ไม่ว่าจะเป็นจากรองเท้า จากขวดน้ำ จากไฟแช็ก จากปากกา และอื่นๆอีกมากมายเลย หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์เองก็ยังมีพลาสติก หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายๆอย่างเนี่ยก็ยังใช้พลาสติก ซึ่งพลาสติกเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร มีต้นทุนที่ถูก แต่ ขึ้นแต่ว่าพลาสติกแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่นพลาสติกแข็ง พลาสติกแข็งเนี่ยจะเป็นพลาสติกที่เอาไว้ห่อหุ้มอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนมากเลยครับผมในโลกของเราเนาะ โอเค อย่างต่อมาก็จะเป็นในส่วนพลาสติกอ่อน พลาสติกอ่อนเนี่ยเราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นจากขวดน้ำ จากกระป๋องแป้ง หรือแม้กระทั่งจากปากกาเนี่ย อันนี้เป็นพลาสติกอ่อนนะครับ ซึ่งมันแตกหักได้ง่าย แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าพลาสติกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยควรจัดการให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งควรเริ่มต้นจากการแยกขยะนะครับ ซึ่งถ้าเราแยกขยะอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถนำพลาสติกที่ไม่ได้ใช้ หรือแม้กระทั่งขยะที่เราไม่ได้ใช้ก็ตามแต่เนี่ย มาทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ซึ่งมันเป็นผลดีมากๆเลยในการทำ แต่ทุกวันนี้เนี่ยคนไทยหรือแม้ทั้งคนทั่วโลกส่วนมาก ไม่ค่อยใส่ใจปัญหาเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อาจคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมั้งหรืออะไรสักก็ตามแต่ครับผม ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะปูพื้นฐานตั้งแต่อยู่อนุบาลอยู่ประถมอยู่มัธยมเลยนะครับผม ซึ่งถ้าหากทุกคนเนี่ยแยกขยะกันอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพเนี่ยจะช่วยให้รักษา สภาพแวดล้อมในโลกของเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องที่จะให้ภารโรงไม่จำเป็นต้องให้คนเก็บขยะไม่จำเป็นต้องให้คนกวาดถนนเนี่ยมาเก็บเสมอไปเนาะทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราและเริ่มสามารถเริ่มได้วันนี้ได้เลยนะครับ สำหรับผมนายธีรภัทร เชื้อนกขุ้มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ